วี ที อาร์ เท่มากแต่แต่งตัวอะไรแบบนี้กันน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนเฮ้ยไม่ได้ไปไหนกลับมาก่อนกลับมาก่อนเอา
แต่ว่า ไปไหนไปไหนเฮ้ยเอา โอ้เอาแสงคนเดียวนะ
ซีเรียส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
แต่เราอัปเกรดป๊อปปี้
ยังไง
ที่เราใส่เสื้อกล้ามดำ
เออ
แต่เรานี่ หล่อ ด้วย
อ่าอันนี้ผมรู้สึกได้เลยนะ
มันมัน drop หรือว่ามันมัน
เฮ้ยเราต้องมั่นใจเราใส่ขึ้นมากนะชุดเนี้ย
เออ
เออ ดูดิพวกเราแต่งขึ้นมากเลยนะชุดเนี้ย
เดี๋ยว วี ที อาร์ นี่อย่างเท่เลยนะ
เออ
เรียกได้ว่าผิดหวังกันทั้งหอ
เฮ้ยไม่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 เดี๋ยวดูก่อน
เขาชอบเขาชอบ
ไหนไหนใครผิดหวังบ้างครับ
อ่ะเขาไม่ผิดหวังแล้วใครชอบบ้างครับ
คิดว่าคิดว่าโชว์นี้ของพวกเราจะเท่ขนาดไหนครับ ไม่เอาเขาบอกไม่ เออเสียงแผ่วเสียงแผ่วลง
ต้องบอกว่าโชว์ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราเขาจัดเต็มไปหมดแล้ว
ครับ
อ่า
มันถึงวัยเราแล้วเจนหนึ่งของเรามันต้องจัดเต็มแล้ว
อ่ะ
ใช่ครับ
แต่ก่อนอื่นเลยผมขอถามสักหน่อยแล้วกัน
อ่ะ
ปีใหม่ที่ผ่านมามีใครบ้างที่ยังไม่โชคดีขอเสียงหน่อยแล้ว แสดงว่ายังไม่โชคดีกันหลายคนแต่วันนี้คุณอาจจะโชคดีก็ได้
เพราะว่าเรามีโชคมาให้
อ่า
อ่า
นี่ สิทธิโชค
อ่า
เฮ้ย
มีโชคใจเย็นมีโชค
มีคนบอกไม่ดีแล้วค่ะไม่ดีเลย
โอเคโอเค
ตาย
อ่า
น้องดีน้องดีบอกว่าวันนี้ใครยังไม่โชคดีคุณอาจจะโชคดีก็ได้และโชคนี้นะครับ
อ่า อ่า
ครับ
จะตกแถวแถวรังสิต
อ่า
เฮ้ย เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกแล้วไปไหนอ่ะ
เอาอีกแล้ว ไปหาสิทธิ์ไปรังสิต
ไป ไม่ต้องไปอยู่ตรงนี้จะได้โชค
อยู่ก่อนโอเคโอเค
เออแน่นอนครับ
ครับ
ผมขอให้ทุกคนโชคดี
โอ้
โอเทพสามตาแล้วมาโดนใจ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  โอเทพสามตาแล้วมาโดนใจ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  พ่อบอกคุณแม่อยากให้แม่นั้นเลิกเล่นหวยเมียจ๋าช่วยลูกด้วยแม่ฉันเล่นหวยจนเป็นเบาหวานพอพ่อไปทำงานแม่แอบหลังบ้านเอาเงินซื้อหวยงวดนี้แม่หนูต้องรวยเอาเงินถูกหวยรักษาเบาหวาน ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันไกลขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันลายนะน้องมีกระทองนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องอย่าไปกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นปลอบใจนะ มีแต่ถ้าสองทีอะพี่พอไหวให้น้องนี่ก็ตาตาดีขอทางวิธีไม่หัวใจ กินเหล้ากันไอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนวะ
พี่ขามาส่งทีฉันก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป
โอเทพสามตาแล้วมาโดนใจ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 
ตื่นทุกเช้าก่อนทำกับข้าวแม่มาเรื่องหวยอีกฝันดีฝันเด่นฝันร้ายฝันว่าอะไรก็กลายเป็นหวยอีกแม่พูดถ้าได้เงินล้านอยากจะซื้อบ้านซื้อรถสวยๆแม่พูดจนอยากร่ำรวยเอาเงินซื้อหวยไปซื้อ
ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
แม่ฉันตื่นเต้นอยากรวยก่อนหวยจะออกจะบอกพ่อห้าเจ็ดพ่อจ๋ารีบซื้อเลขเด็ดแล้วพอพ่อฟังเสร็จก็ทำตามแม่ขอ
ทันใดหวยเด็ดก็ออกแม่แหกปากขอหวยออกห้าเจ็ด
แต่พอพ่อเช็คลอตเตอรี่เสร็จโอ้ยกูไม่ได้ซื้อห้าเจ็ดกูซื้อเจ็ด
โอเทพสามตาแล้วมาโดนใจโอเทพสามตาแล้วมาโดนใจโอเทพสามตาแล้วมาโดนใจโอเทพสามตาแล้ว ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
เขารวยกันหมดแล้วรวยเกินคนอื่นเขาทำไมอ่ะ โอ้โห
เดี๋ยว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 แป๊บเดียว
ฮะ
ไปด้วยเนี่ย เข่าเข่าพวกเรายังได้อยู่ไหม เข่ายังได้อยู่ไหม
ไหวหรือเปล่าตอนนี้ แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกินน้ำเนี่ยไม่ห่วงเราไม่ว่าแต่คุณไม่ห่วงแดนเซอร์เลยเหรอ
อ่า
เอ้าคุณไม่รู้จัก
ท่านี้เลยนะ
อ๋อเขาบอกว่า planking อ่ะ หรือว่า ทำท่านี้แล้วรวยเหรอ
ทำท่านี้แล้วรวยครับ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย
พอแล้ว
แดนเซอร์เชียร์ขึ้นแดนเซอร์เชียร์ขึ้น
แดนเซอร์ชอบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ให้แดนเซอร์ไปพักเถอะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
โอ้สุดยอด
แม่
ไปไหนแล้วเนี่ย
เอาให้แดนเซอร์ไป
ช่วยกันก่อน
ผมอยากจะบอกว่า
ครับ
เหมือนอย่างที่ซ้อมเป๊ะ
เป๊ะเลย
เป๊ะทุกอย่างเลยครับ
ไม่เคย ไม่เคยมา
ทุกครั้งที่ซ้อมมาก็เหมือนไม่ได้ซ้อม
เมื่อกี้จิมมี่ผิดคิวด้วย
เมื่อกี้คุณเห็นผมเป็นคุณผีผามอยู่เลย
เป็นยังไง ใช่ ใจร้อนอ่ะ มันอยากรังสิตมันร้ายอ่ะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม
อยากแล้วไง อยากให้ไปรังสิตแล้วไง
อยากไปได้รับโชค
แต่ก่อนอื่นเลยนิดนึงชุดเราเนี่ยบ่งบอกอะไรสักอย่างไหมเกี่ยวกับ
เฮ้ยผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณจะคุยเรื่องก่อนคุณไปคุยข้างหน้า
อ๋อไปคุยข้างหน้าบ้าน
ไม่ก่อนนี้โอ้โห
โอเคโอเค
ไม่ได้ยินหรอก
เฮ้ยเรามี mark นี้ด้วยเหรอเนี่ย
นี่ดินี่ดิ
มาใหม่
อ๋อไม่ใช่ที่ว่ารังสิตขึ้นแล้ว
มาใหม่
มาตัวนี้ตัวนี้เฮ้ยผมจะถึงไหมเนี่ยทางนี้สิมันเร็ว ใครก็ได้ไปแบกเขาหน่อย
โอ้ยมาแล้ว
โอ้โห
ก่อนจะมาปวดเอวเลย
มาสักนิดหนึ่งมาสักนิดหนึ่ง
โอเค
มาสักนิดหนึ่งเลยแน่นอนวันนี้สไตล์แต่งฮะ
อ้าวมี่ มี่ เขาบอกให้กลับได้เลย
ไหนอย่าเพิ่งดิ
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งมาเอง
เขาจะมีพื้นที่ในการเซ็ตของเขา
อ๋อโอเค
ต้องบอกว่าเราเนี่ยนะสไตล์ของเราวันนี้มันต้องมีมุกเสี่ยวมาคนละมุก
โอ้โห
ให้มันสมฐานะกับชุดของเราหน่อย
ครับ
ผมอยากรู้ว่าคุณได้เตรียมตัวมาเปล่าเริ่มจากหัวแถวก่อนเลยได้ไหม คุณแม็ก
อุ้ย
เอา
ไม่ไม่แป๊บนึงคุณแม็กซ์จะอยู่ท้ายแถวเพราะตัวนี้เขาเขาคิดมา
ฮะ กลัวกลัว
เชื่อผม
คุณปิดท้ายดีกว่า ฝั่งนู้นดิ เอาหัวท้ายฝั่งนู้นเขาปิดท้ายไง
เอาขอไปอยู่ด้วยดีกว่า
เฮ้
เฮ้
ย
ยเห็นไหมเห็นไหม
ป๊อปปี้ป๊อปปี้ครับรู้แล้วว่าทำไมเขาจัดโชว์ให้ Gen หนึ่งแบบนี้
อ่ะ
พวกมึงเป็นนี้ไง
อะ
เฮ้ย พวกคุณพวกเราขยายพวกเราเออ เราเราสนิทกันไงพวกเราพวกเราอ่ะ
ครับ
แต่เป็นอย่างนี้แล้วรักไหมครับทุกคน
อ้าว
อ่าสักพักก็เริ่มไม่ค่อยรักแล้ว
น่ารักมาก แต่ผมบอกให้นะเดี๋ยวเล่นมุกไปคุณรักเขามากกว่าเดิมแน่นอน
อ่า
อ่า มาเปิดก่อนเลย
เฮ้ยผมคนแรกเลยเหรอ
น้องตัวสูงของเรา
โอ้โห
จัดไปก่อนเลย
จะบอกเลยว่า มุกเสี่ยว คิดไม่ทัน แต่ว่าคิดถึงจังมาหาหน่อยเร็ว
เครียดแล้ว
โอ้
เรียกใคร
ย
หน้า
มีกวักมือเรียก เขารู้เขารู้เขากำลังรีบรีบไปเปลี่ยนชุดอยู่ตอนนี้ แน่นอนล่ะโอ้โหตอนนี้เครียดเลยคนต่อไปเครียดเลย
เครียดเลย
มันออกหน้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เออยืน อะไร
อะไรติดจมูกอ่ะ
อ๋อขี้มูก
ไม่ใช่เขาตั้งใจติดมา
อันนี้เขาเขาแปะมาให้ให้มันดูดีแล้วอะไรติดตามคุณอ่ะ
อ่า โอ้ยคิดตา
เฮ้ย
เฮ้ยแปลก
แหมใส่เหมือนกัน
ใช่
แน่นอนคุณมีมุกแน่นอนคุณแม็กขอไปสักหนึ่งตับป่ะ
โห เอาจริงป่ะยังไม่ทันคิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แฟนๆเขาเอี้ยวหูรอเลยว่าเดี๋ยวคุณแม็กเล่นมุก
โห คาดหวังแล้ว
อ่ะ
โหสดสุดๆตายแล้ว
ผมถอดเอียร์ด้วยอยากฟังมุกคุณ
ตายแล้ว
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
เอาละเว้ย
เนื้อเพลงอะร้องว่าพอตื่นทุกเช้าแม่ทำกับข้าวพ่อเมาเรื่องหวยอีก แต่ว่าพอผมตื่นทุกเช้าอ่ะ
เอออุ้ยมา
อันนี้เตรียมมานะผมบอกก่อนอันนี้เตรียมมานะ
ไม่ไม่ได้เตรียม
เอาไป
ครับเอ่อพอตื่นทุกเช้าอ่ะ หันไปทางซ้ายอยากเจอพวกคุณอีก
เฮ้ย
เออคิดสดคิดสดคนเดียวคิดสด
อยากทำกับข้าวให้พวกคุณทานทุกเช้าเฮ้ยนี่ไปเป็นเป็นกรแล้วไม่ได้แล้ว
เป็นกรเลย
เริ่มไม่ได้ละ
โอเคเฮ้ยแล้วคุณอ่ะมีอะไรอ่ะ เร็วเร็วเร็วเขาบอก
เขาเรียกว่าไม่ตายไหม
แหมสีเหลืองแล้วสีเหลืองแล้ว
อะไรนะ อ๋อสีเหลืองเริ่มเร่งแล้ว
สีเหลืองได้อยู่
สีเหลืองแล้ว
โอเคโอเคถ้างั้น มุกผมเอาง่ายๆพอ
อ่ะ
มีดที่ว่าคม ยังสู้คารมผมไม่ได้
อ่ะคารมเป็นไง
อันนี้ฮะ
ต้องคมแน่นอนคารมยังไง
อะไรนะ นี่จบแล้ว
อันนี้จบแล้วเหรอ
คมไหม
คมแล้วเหรอ
อ่ะ
ไม่ต้องต่อหลังออกนอกแถวไปเลย
อ่ะ
แป๊บนึงคือผมอ่ะจะเก็บไว้ให้คนท้ายๆอย่างมาร์คเล่นมุกเก่ง
ผ่าน
ด้วยครับ
ครับ
ก่อนก่อนมาร์คนี่คุณซีจะก่อนไหมหรือว่าจะให้มาร์ค
ไอ้ซีก่อนดีกว่า
ซีก่อนดีกว่า
คุณซีกันเดี๋ยว
ผมขอขอข้าม
ยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
ไม่ได้เราต้องคนละมุก
เราก่อนตอนนี้เขาเช่าอิมแพคให้คุณเล่นมุกอะ
เออคุณคิดดูครั้งหนึ่งคุณยืนบนอิมแพคคุณได้เล่นมุกเสี่ยวโชว์แฟนๆอ่ะมีที่ไหน
คนเอางี้เอางี้อ่ะไปต่อ
เออ
เออ
ต่ออ่ะเนี่ย
ซีมาซีมา
คุณซี คุณซีมา
มามามา
คุณซีแฟนรอพวกคุณ
ไม่ได้เตรียมมาจริง
งั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนแล้วกัน
อ่ะ
เดี๋ยวผมเล่นแบบสั้นๆให้ดูก่อน
โอเค
เฮ้ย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 นิ้วนิ้วนิ้ว
อะไรวะ
นิ้วเป็นโซคองน้องอะโซคิว เฮ้ยแขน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 
ยังไง
แขนแขนเป็นฟอขอเป็นแฟนได้ป่ะ เฮ้ยฟันฟันฟัน
ปันอะไรปันอะไร
ฟันคนปัจจุบันแฟนคนปัจจุบัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาขา ขาขาให้เธอเมตตาขอให้เธอเมตตา โอ้ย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 สีสี
สี
โอ้มองทั้งหมดได้มีอยู่สีเดียวเลย
สีอะไร
สีภรรยา
มีไหม
หมดแล้ว
มีอีกสีหนึ่ง
สีอะไรอ่ะ
สีพึ่งเมื่อไหร่จะเล่นเนี่ย
เออ สีพึ่งอ่ะ
ที่เพิ่งเออ
โอ้โหค้างค้างแล้วไม่รู้
ผมพี่พี่ผมมีอีกสักหนึ่งแม็กกระซิบแล้วเดี๋ยวให้เล่นให้ซีเล่นโชว์
ถึง เอาแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง
เราถึงแล้ว
คาดหวังไงอยากอยากอยากช่วย
เราถึงแล้วตอนนี้อ่ะ
ยังไง
เป็นเกียรติมากเพื่อนที่เราได้ร่วมมาเล่นเสี่ยวการแข่งในนาแห่งชาติ
อ่า
และได้มีทุกคนมาฟังมุก
ใช่
นั่นก็คือ
เขาเรียกมุกอันสมเกียรติ
ถึง
ถึงแล้วมา
ผมชอบผมถึงผมจะชอบผมแดง แต่ผมชอบคนปากแดงมากกว่า
เดี๋ยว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 นี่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 ทุกคนนี่
ยังไง
ทุกคนนี่เอาลิฟต์ขึ้นมาเติมนะ
เออเติมกันใหญ่
อ่าโอเคเราจะหมดเวลาได้
อ่าเราจะหมดแล้ว
ตอนนี้ฮะทุกคนรู้ไหมครับผมว่า
เรามี
เราเพิ่งจะแต่งโชว์
ครับ
ใช่
โชคมาให้
ใช่
วันนี้เรามีรางวัลมาแจกครับผม
เฮ้ย
ก่อนก่อนก่อนอื่นรู้สึกผิดมากขอขอบอก
ครับ
ยังไงฮะคุณซี
ผมยิงปืนไม่ถึงทุกคนอ่ะ
ใช่
ใช่
อยากสา
ทุกคนถ้าตอนนี้เห็นโชคแบงค์นะครับ รีบเก็บมานะ
เก็บขึ้นมา
บอกเลยรางวัล
เก็บ
มีรางวัลเด็ดที่แบบคุณคาดไม่ถึงผมก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะฮะ
จริงครับ
ที่เมื่อกี้เรายิงไปอ่ะแล้วลมลมมันแรงมาก
ไปเหรอ
มันมีแจ็คพอตอยู่ทุกคน
มันมีแจ็คพอต
ใช่
มาเลย
ยิงไม่
แล้วผมผมบอกกันแล้วว่ารางวัลที่
ครับ
มีอยู่ในใบเหล่านั้นอ่ะ
ใช่
มันดีมากๆดังนั้นใครเก็บได้เอางี้ก่อนนะใครเก็บลอตเตอรี่ได้บ้างยกมือหน่อย
มันคุ้ม อ่ะขอดูหน่อยใครเก็บลอตเตอรี่ได้บ้างครับ
เอาคนที่เก็บได้
ได้บ้าง
หรือตอนเนี้ยใครเห็นที่พื้นใครเห็นที่พื้นเก็บขึ้นมา
ไม่ได้เลยเหรอ
ใครอยู่ที่พื้นเก็บขึ้นมา
เก็บไม่ได้เหรอ
มาฝั่งนี้เขาบอกไม่ได้ลอตเตอรี่เลย
แบงค์ยาวๆแบงค์ยาว
มีใครได้ไหม
ฝั่งนี้ได้บ้างไหมครับไม่ได้เลยเหรอ
ไม่มีใครได้ลอตเตอรี่เลยเหรอ
ได้เลย
โอ้เขาไม่ได้ลอตเตอรี่เลย
นี่มีได้อยู่คนนึงฝั่งนี้มีได้อยู่นะ
ฝั่งนี้ไม่มีเลยมีอยู่มีอยู่เก็บไว้เก็บไว้โอ้ระบุ
เอางี้
ทางนู้นด้วย
เอางี้รอบตัวคุณนั้นถ้าเห็นลอตเตอรี่เก็บขึ้นมาผมบอกเลยว่าโชคนี้คือดีที่สุด
ครับ
ดีมากๆด้วยมีทั้งหมดสามรางวัลด้วยกัน
จะมีเราจะมีผู้โชคดีผู้โชคดีเพียงสามท่านเท่านั้น
ทั้งหมดที่เก็บได้จะมีแค่สามท่านเท่านั้นที่เป็นผู้โชคดี เดี๋ยวจะให้ตัวแทนแต่ละคนบอกว่ารางวัลที่ได้มีอะไรบ้าง
เราเรามาเริ่มรางวัลที่สามก่อนเลยไหม
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวให้คุณบ้าประกาศรางวัลที่สาม
รางวัลที่สามนะครับจะได้รับร่มปฏิทินและโปสเตอร์ทุกแลนเลยครับพร้อมลายเซ็นศิลปินทุกคนเลย
เพลงก็มี
อันนี้รางวัลที่สามรางวัลที่สาม
ครับ
แล้วรางวัลที่อันนี้เมื่อกี้ว่าว่าดีแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวมาฟังของรางวัลที่สองกันบ้าง
ครับ
มันคืออะไรครับ
รางวัลที่สองนะครับผมจะได้ถ่ายรูปแบบเซลฟี่จากกล้องมือถือของตัวเองเลยนะฮะกับทุกแบรนด์ในช่วง Wonder Boost ครับ
โอ้ ก็ได้ถ่ายรูปเซลฟี่เลยเหรอ
ใช่
รางวัลนี้ดีไหมครับ เฮ้ยเสียงเสียงยังไม่สุดนะ
จะยังอาจจะยังไม่ว้าวเดี๋ยวเขาเจอ
กำลังกังวลหาลอตเตอรี่
เขากำลังหาลอตเตอรี่อยู่แต่บอกเลยรางวัลที่สองเนี่ยว่าพีคแล้ว
รางวัลที่หนึ่งสุดยอด
รางวัลที่หนึ่งผมให้คุณสีพฤกษ์
ครับ
สีพึกจาก inner ใหญ่ๆ
คนบอกเลยว่ารางวัลที่หนึ่งคืออะไร
ขออ่านเลยแล้วกันฮะ รางวัลที่หนึ่งฮะจะได้รับการ์ดทองที่ได้เข้างานที่ทางดูมันดิจัดฟรีตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสี่
ในราคา ในราคาบัตรที่แพงที่สุดโอ้โห แต่ขอบอกไว้ก่อนนะ ขอบอกไว้ก่อนว่างานนี้งานสุดท้าย
อันนี้งานเริ่มต้นปี
ครับผม
เข่าอ่อนเลย
ย้ำนะ รางวัลนี้คือดู เขาเรียกว่าดูคอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ตของดูมันดิ
ไม่ว่าจะ
ตลอดทั้งปี
ไม่ว่าจะ
ไม่ว่าจะงานอะไรก็ตามในราคาที่แพงที่สุด
ไม่ว่าจะของใครด้วย
โอ้โหของใครก็ได้ด้วยของใครก็ได้ดูมันดิทั้งหมด เก้าอี้ที่แพงที่สุดคือคุณจะได้นั่งอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ เอาเลย
ใกล้ไปเลย
ตรงนี้เลยแบบแพงที่สุด
ครับดีด้วยนะเนี่ย
เออดังนั้น รางวัลที่คุณเก็บจากลอตเตอรี่ทั้งหมดนะครับ เราจะทำการประกาศตรงนี้เลย
โอ้ยตอนนี้เลย
ตอนนี้เลย
ครับ
นะฮะดังนั้นนะครับลอตเตอรี่ที่อยู่รอบตัวคุณรีบเก็บตอนนี้นะครับผมว่าน่าจะหมดแล้วนะ
ครับ
หมดนะถ้างั้น เราไปประกาศเลยนะ
ครับ
ดี
โอเคนะไปประกาศเลยนะครับ เรามาดูกันครับ
ครับ
เริ่มจากรางวัลที่สาม
ครับ
เลขที่ออก
เป็น
ที่แพงที่สุดคือ
ก็
มา แจ็คพอตครับแจ็คพอต แล้วมาดูนะฮะว่าเลขที่ออกจะเป็นเลขอะไร เอาละฮะมา
มีท่านเดียวเท่านั้น
ถูกต้องครับผมนะ
ยินดีด้วยนะครับที่ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารวยได้ไงคนเดียวล่ะ จะรีบไปรวยไหนล่ะ โอ้ยให้เขาพวกเขาสามคนรวยไปโชคดีแล้ว
เอองั้นไปเถอะ
ไปไหนอ่ะ
ไปรังสิตมันร้ายอ่ะแต่รวยไม่ไหว
ไป
เป็นรอง
ไม่ไหว
ให้พี่ไปส่งได้ไหม อะไร เขารวยกันหมดแล้วตอนนี้ย่านรังสิตทุกคนเขารวยกันหมดแล้วไม่ต้องไปห่วงเขาหรอก
ครับ
นะแต่ว่าผมรู้แล้วแหละตอนเนี้ยด้านหลังของเราเนี่ยเขากำลังเซ็ตของเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยมีเครื่องดนตรี
เอานี่เขาเขาเขาเซ็ตของให้เราเล่นเอง
ไอ้ถ้าอย่างนั้นผมว่าทุกคนพร้อม
ไปประจำ
โชว์ต่อไป
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมที่จะรับชมโชว์ต่อไป
พร้อมยังครับฝั่งซ้ายพร้อมยังครับ ฝั่งขวาพร้อมไหมฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย